สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชัยวุฒินะครับสำหรับวันนี้จะพูดถึงเรื่อง การรักษาสิวนะครับ รักษาแล้วบางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคน ไม่ประสบความสำเร็จ มันเกิดจากอะไรนะครับ คงเห็นนะครับหลายๆคนรักษาสิวแล้วก็หาย บางคนไม่หายนะครับ หรือ แม้แต่รักษาในที่ที่เดียวกันนะครับ หมอคนเดียวกันนะครับ ขั้นตอนการดูแลยาต่างๆใช้เหมือนกัน บางคนหาย บางคนไม่หายนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ มีข้อที่ต้องคิด ต้องปฏิบัติอยู่นะ อันดับแรกก็คือ ใจร้อนนะ ข้อแรกก็คือใจร้อน การแก้ ใจร้อนนี่ เราแก้ได้โดยเราพยายามศึกษาหาความรู้นะครับว่า สิวเป็นยังไง รักษายังไง การเกิดมันเป็นยังไง เมื่อรักษาแล้วเนี่ยระยะต่างๆ การหายเนี่ยเป็นยังไง ใช้เวลานานแค่ไหน กี่สัปดาห์นะครับ ถ้าเรามีความรู้ตรงนี้ นะครับ ที่ถูกต้อง เราก็จะไม่ใจร้อน นะ เราจะรู้ว่า ขณะที่เรารักษาอยู่ตอนนี้นั้นนะ มันเป็นไปตามสเต็ปของการรักษาที่เหมาะสมอยู่ ไม่ได้ช้าเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราเป็นสิวเห่อขึ้นมาบวมเป่งนะครับ หลายเม็ดที่หน้า ไปรักษาครั้งแรก อาจจะได้ยามา มียาทาบ้าง ยากินบ้าง ทรีทเมนต์บ้าง มีการฉีดสิวให้บ้างนะครับ หรือในรายที่รุนแรงก็อาจจะได้ยากินชนิดที่ลดการสร้างไขมันนะ มาแล้ว ผ่านไปประมาณไม่เกินสามวัน สิวยังไม่ยุบ คิดว่าไม่ได้ผล เปลี่ยนที่รักษานะ อันนี้ก็เกินไปนะครับ ไม่ถูกต้องนะ เปลี่ยนที่ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมา ในขณะเดียวกัน เอารอไปหนึ่งสัปดาห์ ถ้าหนึ่งสัปดาห์เห็นว่าสิวเริ่มยุบ ก็โอเคครับ ใช้ได้แล้วนะฮะ หรือว่า ชุดเดิม ที่ขึ้นครั้งแรกนะครับ ที่ไปหาหมอครั้งแรก ในหนึ่งสัปดาห์เริ่มยุบ ให้เห็นแล้ว แต่มันมีชุดใหม่เล็กๆขึ้นมาอีกนะฮะ ขนาดเล็กๆขึ้นมาได้ เล็กกว่าขนาดเดิมนะฮะ ขึ้นมาก็คิดว่าการรักษาไม่ได้ผล เปลี่ยนที่รักษาอีก หรือเปลี่ยนยาเปลี่ยนอะไรอีก อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง เพราะอย่างที่หมอเคยบอกว่า ในช่วงประมาณเดือนแรกของการรักษานั้นสิวชุดใหม่ยังขึ้นอยู่ได้นะครับ เนื่องจากยาต่างๆที่ให้ไปนั้นยังออกฤทธิ์ ประสิทธิภาพยังไม่เต็มที่นะครับ รวมทั้งจำนวนเชื้อที่มีอยู่บนผิวหน้า ก็ยังลดลงไม่มาก เพราะฉะนั้นสิวก็ยังขึ้นได้อยู่นะฮะ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะ รักษาได้โดยความ ใจเย็นนะฮะ ในกรณียกตัวอย่างว่าเมื่อกี้หนึ่งสัปดาห์ ทีนี้ถ้าหนึ่งสัปดาห์ไปแล้วเห็นว่าสิวมันไม่ยุบเลย ไม่ดีขึ้นเลยนะฮะ แต่ไม่มีสิวใหม่ที่เพิ่มมารุนแรง ให้เห็นอีกนะครับก็คือมีสิวชุดเดิมแต่หนึ่งสัปดาห์ไม่ยุบก็รอดูไปครับสองสัปดาห์ได้ แต่ในกรณีที่หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปแล้วสิวชุดเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยแล้วก็มีสิวชุดใหม่ ที่ขนาดใหญ่แล้วก็หนักกว่าเดิมจำนวนเม็ดมากกว่าเดิมอย่างนี้ต้องพิจารณาแล้วนะครับว่าว่าจะเปลี่ยนยาหรืออย่างไรหรือจะเปลี่ยนที่รักษาอันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับอันนั้นคือความเหมาะสมนะ ทีนี้ถ้ามาพูดกันที่หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน อ่า พวกสิวอักเสบต่างๆควรจะดีลงหมายความว่าจะดีขึ้นแล้วนะฮะดีขึ้นแล้ว จำนวนสิวอักเสบพวกนี้ควรจะเหลือน้อยลงนะครับแต่ไม่ถึงกับหมดเคลียร์ในกรณีที่ เรามีสิวจำนวนมากๆนะครับ จำนวนมากๆนะฮะแต่ถ้าสิว อักเสบไม่กี่เม็ดสิบเม็ดยี่สิบเม็ดเดือนหนึ่ง บางคนก็จะเคลียร์เกลี้ยงนะครับไม่มี หลังจากนั้นก็ไปรักษาเรื่องสิวอุดตันต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ประเมินดูอีกหนึ่งเดือนนะฮะที่หนึ่งเดือนว่ามันเป็นยังไงสิวอักเสบของเรามันลดลงแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าผ่านถึงเดือนครึ่งถึงสองเดือนไปแล้วนะควรจะจบนะครับสิวอักเสบควรจะจบแล้ว ถึงแม้ จะมีขึ้นใหม่อยู่บ้างก็ ประเภทเล็ดลอดออกมาเล็กๆน้อยๆเม็ดสองเม็ดอย่างนั้นนะครับ อันนั้นก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่า เมื่อหลังจากสองเดือนไปแล้วถึงสามเดือนเราควรจะแก้ปัญหา เรื่องสิวอุดตันที่เหลือๆอยู่นะครับที่เหลือๆจากการใช้ยาทาการทำทรีทเมนต์การเจาะการกดแล้ว มันยังไม่หรือกินยา ที่ลดการสร้างไขมันแล้วนะครับก็ยังมีหลงเหลือเม็ดใหญ่ๆอยู่อันนั้นเราก็จะไปแก้ปัญหาสิวอุดตันอีกนะฮะ จะเห็นว่าการรักษาสิวนั้นเป็น step ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเราก็จะไม่ใจร้อนเราก็จะไม่เปลี่ยนที่บ่อยไม่เปลี่ยนยาบ่อยทำให้การรักษาของเราได้ผลดีนะครับแล้วก็ไม่ทุกข์ใจนะ การเปลี่ยนที่บ่อยเปลี่ยนเปลี่ยนยาบ่อยท่านก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทุกครั้งนะครับ นั่นก็จะมีผลในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับมันก็ต้อง มีสุภาษิตก็คือใจเย็นแต่ใจเย็นนั้นหมายความว่าเราต้องศึกษาหาความรู้นะครับว่า เย็นได้แค่ไหนนะครับเย็นได้แค่ไหน ในบางครั้ง เราใจเย็นก็ไม่ได้ นะ ในกรณีที่สิวมันเห่อรุนแรงเต็มพลึบทั้งหน้านะครับเม็ดโตๆใหญ่ๆมีหนองพวกนี้นะครับ โอกาสที่จะเกิดรอยหลุมรอยสิวทิ้งไว้เนี่ยมีมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็น หมอทีมผู้รักษาเองหรือคนไข้เองต้องร่วมมือกันอย่างเต็มที่ถือว่าภาวะนี้เป็นภาวะฉุกเฉินของสิวนะครับฉุกเฉินของสิวต้องจัดการให้มัน ลดขนาดลงให้เร็วที่สุดนะฮะให้มีหนองน้อยที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้มีร่องรอยที่เป็นรอยหลุม รอยแผลเป็นนูน ในภายหลังนะฮะ ทีนี้ ในยามที่เราฉุกเฉินหรือเร่งด่วนพวกนี้นะครับเราต้องรักษาหลายอย่างพร้อมๆกันไปนะแพทย์ก็จะแนะนำให้ว่าต้องทำอะไรบ้าง นะเพื่อให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ อันนี้ดูเหมือนการรักษาแบบ ใจร้อนแต่จริงๆถ้าพิจารณาดูแล้วมันไม่ใช่ใจร้อนนะครับมันเป็นเหตุเป็นผลของมันอยู่แล้วนะครับ ข้อแรกเมื่อกี้พูดถึงเรื่องใจร้อนนะครับที่ทำให้การรักษาสิวนั้นล้มเหลวนะฮะ อันที่สองก็คือความไม่สม่ำเสมอ หลายคนตั้งใจมากในการรักษาสิวครั้งแรกตั้งใจจนเกินเกินที่